ทากันแดดสองข้อนิ้วคือแบบไหนคะไม่หลายๆคนอะทาสองข้อนิ้วแบบเนี้ยก็คือทากันแดดแค่เนี้ย อันเนี้ยผิดนะ ไม่ใช่นะ ไปดูกันค่ะว่าสองข้อนิ้วแบบที่คุณหมอผิวหนังเขาทากับหน้าตัวเองอะคือสองข้อนิ้วไหน
The key is you have to use full, full finger lengths of sunscreen on your face to get the right coverage.
คนแรกนะคะ คุณหมอไอดริสนะคะ บอกเลยว่าวิธีการทากันแดดที่ถูกต้องนะ คือการลากยาวสองข้อนิ้วนะคะ ตั้งแต่ต้นไปจนถึงปลายแบบนี้นะ นี่คือสองข้อนิ้วที่ถูกต้องที่คุณหมอผิวหนังทาบนหน้าตัวเองค่ะ
How to apply sunscreen like a dermatologist. Use one quarter teaspoon, which is equal to about two finger lengths.
ต่อไปมาดูคุณหมออีกท่านนะคะ คุณหมอชานะ คนนี้ก็คือคนตามเยอะมาก คุณหมออธิบายเลยนะว่าสองข้อนิ้วที่ถูกต้องนะ่ะมันเกิดจากการที่เขาอะเอากันแดดน่ะไปตวงในช้อนตวงแล้ว ปริมาณเฉลี่ยที่เหมาะสมที่จะทาทั่วหน้า เพื่อให้สามารถปกป้องแสงแดดได้ค่ะ ก็คือหนึ่งในสี่ของช้อนชา คือถ้าเอาปริมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะ มาลากให้เต็มนิ้วอะค่ะ มันจะได้เท่ากับ two finger length ก็คือเท่ากับความยาวของนิ้วเราสองนิ้วพอดีค่ะ เหมือนในรูปนี้เท่ากันเลย
Sunscreen with several U V filters that are not available in the U S. Its hero ingredient, birch sap, is
และคุณหมอคนสุดท้ายค่ะ คนนี้นะ ทาสามนิ้วเลยสามข้อนิ้วเลย เนื่องจากคุณหมออะทาที่คอด้วยค่ะ ก็คือสองข้อนิ้วสำหรับหน้าใช่ไหม แล้วก็อีกหนึ่งนิ้วสำหรับคอค่ะ แบบนี้คือปกป้องประสิทธิภาพได้เต็มที่ตามที่หลอดเขาเคลมไว้เลยค่ะ การทากันแดดที่ถูกต้องนะคะ คือควรจะได้ปริมาณที่เหมาะสม มีน้องถามเหมือนกันว่าพี่คะ ถ้าหนูทาไม่ได้สองข้อนิ้วอะจะเป็นไรไหมคะ เพราะยี่ห้อที่หนูใช้อะมันเหนียวมากเลย หนูทาแล้วมันเหนอะหน้าแล้วหน้าก็ลอยมาก คำตอบก็คือใครก็ตามที่ทากันแดดได้ไม่ถึงปริมาณที่เหมาะสมตามที่คุณหมอแนะนำไว้นะคะ มันจะกันแดดไม่ได้ เอส พี เอฟ และ พี เอ ตามที่เขาเคลมไว้ข้างหลอด เช่น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกอย่างเงี้ย มันก็จะได้ไม่เต็ม สุดท้ายมันก็จะมีหาปัญหาหน้าคล้ำหมองฝ้ากระตามมานะคะ เพราะ เอส พี เอฟ และ พี เอ มันไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ค่ะ ที่สำคัญคือหลังจากทากันแดดแล้วไม่ควรจะออกแดดทันทีนะคะ ควรจะรอให้มันเซ็ตตัว สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนนะคะ ให้มันปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีก่อนนะคะ ให้ฟิล์มมันทำหน้าที่ของมันก่อนนะ ถึงจะออกแดดได้ค่ะ